ลงไปแล้วครับผม ลงไปแล้ว ต้นสุดท้ายนะครับผม สวัสดีครับขอต้อนรับ Mayday Story นะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย3 โมงกว่าแล้วครับก็ ต้นใหญ่ทั้งสองต้น ต้น มี FC ตั้งชื่อให้ว่าต้น ยายบุญมีกับตาบุญมาก กำลังจะเดินทางมานะหลุมก็เตรียมไว้แล้วครับนี่ ขนาดใหญ่นะ FC ประมาณ โหน่าจะ1.50 เมตรความกว้าง เดี๋ยวไปดูขนาดไซส์ ของพี่ นะครับ ที่กำลังขุดอยู่ นี่ครับ ต้นใหญ่นะครับนี่ ขุด กว้างมาก กว้างให้ รากมันทำงานได้ ขยายไกลนะครับ มีต้นด้านข้าง3ต้นตอนนี้ก็คือ เนี่ย FC ปลูกแล้วเรียบร้อย ก็รอรุ้นนะฮะรอรุ้น ว่าจะติดไม่ติดนะฮะ ติดไม่ติด แต่นี่คือเขาเล็มใบออกนะครับก็ตอนนั้นก็เล็มใบออก แล้วก็ ข้างล่างก็มีทางมะพร้าว รองพื้น เอาต้นไม้ลง ทำเป็นหลุมรอบๆแล้วก็หยอดน้ำเข้าไป1ต้น2ต้น3ต้นต้นนี้ฮะต้นนี้ต้นเล็กสุดผมก็เลยเอาไว้ข้างหน้า เอาไว้ข้างหน้าจะได้ไม่ ไซส์คือ ไซส์มันไม่เท่าเพื่อนนะครับไซส์ไม่เท่าเพื่อนแล้วก็ลักษณะก็จะไม่เหมือนเพื่อนด้วยก็เลย เอามาลงไว้ด้านหน้า ส่วนอีก2ต้นน่ะคือเขา เหมือนกับว่าเขาเกิดมา ต้นติดกันคู่กันนะครับผมก็เลยเอาไว้ติดกัน ตัวนี้ก็เลยไว้ข้างหน้านะครับ อันนี้ต้นที่1อันนี้คือ เสร็จแล้วเรียบร้อย ใส่น้ำแล้ว ต้นที่ลงนะ FC สองคู่นี้ตอนที่อยู่ตอนแรกคือเขาอยู่คู่กัน เวลาผมมาลงผมก็เลยลงคู่กัน แล้วก็สองต้นนี้ก็คือ ที่ผมให้ดูคลิปเมื่อเช้า ก็คืออยู่คู่กันครับผมก็เลยเอามาเรียงคู่กัน ไหนๆเขาก็เกิดมาคู่กันแล้ว ก็ไม่อยากจะแยกจากกันครับ จริงๆมันมีจุดหลายจุด แต่มันมีโจทย์ที่ว่าอยากให้วางใกล้ๆกัน นะครับถ้าติดกันเลยก็ไม่ได้ถ้าติดกันเลยแบบว่า ติดแบบนี้กับแบบนี้ พี่ช่างคนบอกว่าไม่อยากให้ติดกันมากเพราะมันเป็นต้นใหญ่ อยากให้ห่างๆกันหน่อยผมก็เลยวางไว้ตรงนี้หนึ่งต้นกับตรงนี้หนึ่งต้น นะครับ มาแล้วครับผม ต้นแรก ตาบุญมากมาแล้วครับผมตาบุญมากตาบุญมาก ตาบุญมากนะครับ สาเหตุที่ ผมบอกว่าเป็นต้นแบบคู่สามีนะครับเพราะว่าตรงนี้ นะครับมีเป็นลักษณะเป็นแง่ง เป็นแบบนี้อีกต้นหนึ่งนะคือเป็นสองแง่งอันนี้เป็นสามแง่ง ผมก็เลยเรียกว่าเป็นคู่ ชายคู่หญิงนะครับ แล้วก็ปลูกไว้ตรงนี้เลย เป็นต้นแรก ต้นแรกนะครับ ปลูกไว้ตรงนี้ เพราะอยู่ทางซ้าย อยู่ทางซ้ายนะครับให้ไว้ทางนี้ ทางขวาไว้ทางนี้นะครับ
เนี่ยพอแล้ว เข้าเลย วนไปวนมาวนไปวนมาโอ้
เข้ายากนะช่างกันก็เกือบตกรถเมื่อกี้ ดีติดสลิงใช่ไหม
ครับครับสลิงเกี่ยวไว้
ดีติดสลิงเกี่ยวไว้ถ้าไม่งั้น หล่นแล้ว
หงายท้อง
หงายท้องเลย เดชะบุญนะครับผม นี่ FC ให้ดูนะครับ นี่ จะเป็นง่ามนะครับผมเป็นง่าม ผมลงคลิปไปเมื่อเช้าว่าเป็นต้นคู่ ผัวเมียเขาเลยตั้งชื่อให้ว่าเป็นยายบุญมีกับตาบุญมาก งานเข้านะ FC คือ ตอนแรกเพิ่นนึกว่าจะให้ลงฝั่งโน้นครับ เบ้าพอดีแต่ว่าผม มาขอเปลี่ยนนะ FC ขอเปลี่ยน มาเป็น เบ้าตัวนี้นะผม ก็เลยต้อง ขยาย หลุมออกไปอีก ต้องขยายหลุมนะฮะ หลุมเท่ากับสูงนะครับ ประมาณ70 เซนผม เมฆมาพอดี FC เมื่อกี้แดดจัด ตอนนี้เมฆมาปกคลุมแล้วพอดีทำงานไม่ร้อนนะฮะ
ได้ไว้ขึ้นไปกดสเปรย์ไว้ กดสเปรย์แล้ว คุณสิ
ลงแล้วนะครับต้นแรก นี่
หดบุ่มเขาเลย หดบุ่มเลยหดบุ่มเลย
ตอนนี้กำลัง ล็อกตำแหน่งอยู่นะฮะ
ตรงยกแล้วหดบุ่มเขาทั้งหุ่น
ต้นละ3 ศอก พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ดึงกลับไป เป็นปะ พอ ตรงแล้วตรงแล้ว
เอาจะกลับขึ้น
<laughs>
เราไปดึงมาไว้
พ่อ ก็เอามาตั้งแล้วนะครับผมต้นแรกนะครับผมต้น ประดู่ต้นแรก เบ้าใหญ่จริงๆแล้วตอนแรกเพื่อนน่ะเพื่อนจะตั้งตรงนั้นแต่พี่เดินมาพอดีก็เลยว่าขอเป็นตรงนี้ดีกว่าต้นนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ปรับ
แสดงว่าตรงเนี้ยจะล่มมากเลยนะ
ตำแหน่งนิดนึง ใช่เพราะว่ามันได้ทุกมุม
ใช่
ตรงนั้นจะได้ทุกมุม
เพราะว่าตรงต้นกระบอกตรงนั้นอะพี่เขากินข้าวกันเนาะถ้ามีตรงนี้อีกอะมันจะล่มไปอีกตรงนั้นมันจะล่ม
ใช่ ตรงต้นกระบอกตรงนั้นคือเย็นตลอดเลย
อืม
ทั้งวันนะ โซฟา
โซฟามีที่วางขา
โอ้ย นาเต้บอกโอ้ย
ขาใครมันช่างหนักขนาดนี้
อย่ากวนผม
เนี่ยชื่อบักฮักด้วยของแท้
รอกินไส้กรอกเหรอ รอกินไส้กรอกเหรอ เอามา1 บาท เอามา1 บาท
ชิ้นละ1 บาท
ชิ้นละ1 บาทเอามา อ้าวนี่ขอเฉยๆ กินไหมไส้กรอกเอานั่งลงดิ ถ้าจะกินนั่งลง นั่ง นั่งลง ชีต้านั่งลง ชีต้านั่ง ไม่ยอมนั่ง ปากแปร เอ้ย รอกินแต่ไส้กรอกใน FC ทั้งวันเลย ก็เลยถามว่า
นี่ก็รอ
อ้าว ชูก้าก็มา ชูก้า
ทักกันเหมือนไม่ได้เจอกันนาน แค่อยู่หน้าบ้านกับหลังบ้าน ล่ม ล่ม
ทำอะไรกันเนี่ย ตรงนี้มันจะเย็นนะครับ FC ตรงใต้ต้นมะยงชิดนี่คือรดน้ำทุกวันมันก็จะเย็นอย่างนี้แหละ แล้วก็จะมีที่อยู่นะฮะ ใกล้เสร็จแล้วครับ FC ผมว่ามันเป็น เหมือนที่นั่งได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่ง ให้มันอยู่ตัวก่อนวงนี้คือวงที่นั่งได้เลย
ปิ่มปิ่มถ้าปิ่มปิ่มรอก่อน
FC ครับมีนักท่องเที่ยวมา เป็นรถตู้นะฮะ ไปแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม มี FC มา1ตู้นะครับ1คันรถเลย มีนักท่องเที่ยวมานะฮะ FC วันนี้ก็มีมาหลาย ทัวร์เหมือนกัน
ต้องหันหลังรถมันแดด เดี๋ยวพี่เนยหากรรไกรตัดกิ่งให้หน่อยนะ
ต้นสุดท้ายครับมาแล้ว มาแล้วนะครับผมต้นสุดท้าย โอ้มี
เมเดย์อยู่ไหนเนาะ
น้องเมย์ รดน้ำอยู่ครับ
โอ้น่ะ
มี
หุ่นดีนะ
นักท่องเที่ยวมานะครับผม
ตั้งแต่มาอยู่ประจำปาดงหุ่นดีนะ
ครับขอบคุณครับ นี่ครับนักท่องเที่ยว มาเยี่ยมตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอะไรเนาะตอนนั้นเนาะ
มา
ตอนนึงไปกกอกเนาะ
ไปกกอกก่อน
อ๋อ ตั้งแต่อยู่กกอกเลย
แล้วก็มานี่3 ครั้งอยู่
โอ้5 ครั้งเลยนะเนี่ย
ยังสิมีอีกหลายเทื่ออยู่
ครับ
ตอนที่นางรำ800 คนรำก็ได้มา
ก็ได้มาอยู่เนาะ แสดงว่า FC ตัวจริงเมื่อกี้เห็นขอพรด้วย เมื่อกี้เห็นขอพรด้วย โอเค
จะได้มาเยอะ
นี่ครับ น้องหมาก็ส่ง FC นะครับผม <laughs>
ดูผิวพรรณตัวใหญ่แล้ว
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับ
จะไปด้วยเหรอ
ครับแม่ ชีต้า ชีต้า ไอ้สว่างแดนดินครับ นี่ไปละ ครับ จะลงขุดหลุมอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวเรียบร้อย ก็เตรียมที่จะ โอ้ ลงไปแล้วครับผม ลงไปแล้ว ต้นสุดท้ายนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ FC เอา ลงดิน เรียบร้อยแล้วแต่ยังต้องปรับอีก นะครับต้องปรับต้องทิศทางอีกนะครับผม อันนี้ก็ พอลงดินเสร็จก็เดี๋ยวขุด ดินที่อยู่ข้างๆใส่เข้าไปข้างล่างก็จะใส่ตัว ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าว ตรงนี้ กลบเข้าไปนะครับแต่ว่าให้มัน มีอากาศ ข้างบนได้
ใจมันเกือบเต็มเลย
สูงมากครับอันนี้เดี๋ยวแกจะโน้มไปข้างหลังอีกนิดนึงครับ
ดีที่บอก
มีบุญนะครับ <laughs> อะไรนะไม่ อ๋อ โทษทีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ FC แต่ว่าด้านในก็กว้างอยู่เหมือนเดิมนะ FC ตรงนี้ก็กว้างอยู่
ค่าเล่นนอน
บริเวณนี้ก็กว้างเหมือนเดิม คนก็ยังมาจอดรถอะไรได้เหมือนเดิม
2 ชั่วโมง
พอหันกลับไปนะครับ
ข้างบนอันนึง
ก็เนี่ยฮะ ใครอยากเห็นของจริงก็มาที่นี่นะครับผม ถ้ามองอย่างนี้มองไม่ค่อยออก ก็หวังว่า สองต้นนี้เขาจะติดนะครับ ติดให้ แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆ ข้างในก็ สองต้นนี้เขาก็ โตด้วยกันนะครับผมเป็นคู่กัน เหมือนกันผมก็เลยปลูกข้างๆกัน แต่จะมีต้นข้างหน้าสุดนะคือ อยู่ไกลเพื่อนผมก็เลย เอาไว้ทางนู้นฮะ เอาไว้ใกล้ต้นมะม่วง โอเคนะครับ FC สำหรับคลิปนี้ก็ Mayday Story จบคลิปไว้ประมาณนี้ครับผม ชูก้า เอ๊ะ มานอนอะไรตรงนี้ ชูก้า เย็นใช่ไหมล่ะ นี่ นอน ช่วยงานก็ไม่ช่วย มอง โอ้โห FC ดูท่านะครับ ดูนะฮะดูท่าดูท่า เย็นไหมชูก้า เนี่ย กระพริบตา
นอนสบาย โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เอ้ามดกัดตูดชูก้าป่ะน่ะ
มดกัดตูดเหรอ
ใช่ปะ อ๋อตา
ก็ล้อมลักษณะแบบนี้นะ FC ต้อง ล้อมรอไปก่อนน่าจะเป็น ผมว่าเป็นปีอะนะครับเป็นปี กว่าจะอยู่ตัวนะครับ ต้องแน่นหนาครับเป็นปี
นะอย่างว่าบางพี่
ช่างจะได้กลับไหมเนาะ <laughs> เสร็จแล้วนะครับภารกิจวันนี้เรียบร้อย
แล้ว แรง ปิดฝากระบะก็ไม่ได้
ปิดฝากระบะไม่ได้ <laughs> ไม่ให้กลับบ่ <laughs> เอาพ่อปู สิเมื่อละเด้อเอาพ่อปูจะกลับแล้ว
เดี๋ยว
ปิดฝาไม่ได้นะครับผม สงสัยปู่ไม่อยากให้กลับ
เอาไป นับกี่รอบเนี่ย นี่
อ้าว
ทางนี้ทางนี้ครับไปคู่บ่ทางบ่ได้กูบ่ได้แล้วนะ
ปู่ให้กลับแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไว้เจอกันใหม่
สวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ถ้ามีอะไรสุดหรืออะไรผิดสังเกต รายงานได้เด้อ
ครับ
ค่ะ
วันนี้มันค่ำแล้ว
ครับผม ช่างก็เอาจนดึกนะครับ เอาจนดึก เสร็จแล้วเรียบร้อยเตรียมกลับบ้าน
ชูก้าก็ได้ที่นอน
ฮะ ซีต้า
ก็ได้ที่นอนใหม่คุณ ดูดูสิที่นอน
<laughs> นอนอย่างเดียว
เล่นใหม่
เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะผมช่างก็กลับ แล้วทีนี้ ก็จะเย็นๆมาก็จะประมาณนี้นะ FC ความสูง เรียบร้อย ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีต้น ตาอยู่ด้านหน้านะครับต้นยายก็อยู่ฝั่งนี้